คอลัมน์กาแฟดำ ถ้าเลือกได้สีจิ้นผิงจะเอาใคร ระหว่างไบเดนกับทรัมป์ 2 ถ้าจีนเลือกได้จะอยากให้ใครชนะเลือกตั้งสหรัฐในปลายปีนี้ โจไบเดนหรือโดนัลด์ทรัมป์ คำตอบคือ ถ้าสีจิ้นผิงเลือกได้คงจะไม่เอาทั้งสองคน แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องปรับตัวให้อยู่กับใครก็ตามที่ยึดทำเนียบขาวได้ ในแง่ด้านความมั่นคง พันธมิตรระดับภูมิภาค เช่น Quad Partnership และ AUKUS คาดว่าจะยืนหยัดมั่นคงเช่นกัน ภายใต้การบริหารของไบเดนมากกว่าทรัมป์ ปักกิ่งได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความคับข้องใจต่อการซ้อมรบของสหรัฐในย่านนี้ สหรัฐได้คิดค้นยุทธวิธีต่างๆ เพื่อปราบปรามและควบคุมจีน และเพิ่มรายการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวตลอดเวลา จนไปถึงระดับที่น่าสับสนอย่างไร้สาระที่ไม่อาจหยั่งถึงได้ หวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีน กล่าวในงานพบปะสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 7 มีนาคม หากเกิดความกระวนกระวายใจทุกครั้งที่ได้ยินคำว่าจีน ความมั่นใจในฐานะประเทศใหญ่จะอยู่ที่ไหน แต่ภายใต้การนำของทรัมป์ ยุทธศาสตร์ควบคุมสหรัฐต่อจีนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ทำช่องประกาศลงโทษจีนฝ่ายเดียว ไม่ต้องมีการเจรจาต่อรองใดๆกันก่อนทั้งสิ้น เป็นยุทธวิธียิงก่อนถาม ตอนที่ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เขาถอนสหรัฐออกจากข้อตกลงและองค์กรระหว่างประเทศหลายเรื่อง รวมถึง TPP หรือหุ้นส่วนความร่วมมือภาคพื้นแปซิฟิก WHO องค์การอนามัยโลก และ Paris Agreement ข้อตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่วนไบเดนก่อตั้งกรอบเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกเพื่อความเจริญรุ่งเรือง หรือ IPEF เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เพื่อจะคานอำนาจกับ BRI หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน โดยที่สหรัฐชักชวนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 7 ประเทศมาร่วม ส่วนใหญ่ถูกมองว่าเป็นป้อมปราการระดับภูมิภาคของโครงการริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน ถ้าทรัมป์มาก็คงจะยกเลิกความริเริ่มของไบเดนเรื่องนี้ แต่ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับว่าไม่มีใครคาดเดาว่าทรัมป์จะวางจุดยืนของตัวเองอย่างไร เพราะเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา โดยทางการแล้วจีนจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับการเลือกตั้งของประเทศอื่น หวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐถือเป็นกิจการภายในของสหรัฐ ไม่ว่าใครจะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป เราหวังว่าฝ่ายสหรัฐจะทำงานร่วมกับจีนเพื่อพบกันครึ่งทาง และผลักดันความสัมพันธ์จีนสหรัฐไปสู่การพัฒนาที่มั่นคง แข็งแรงและยั่งยืน บนหลักการของการเคารพซึ่งกันและกัน สันติสุขร่วมกัน การดำรงอยู่และความร่วมมือแบบวินวิน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าปักกิ่งยืนอยู่ตรงกลางระหว่างไบเดนกับทรัมป์ ไบเดนเรียกนายสีว่าเป็นเผด็จการหลายต่อหลายครั้งในที่สาธารณะ ทรัมป์เคยบอกว่าสีจิ้นผิงเป็นคนที่คบได้ เคยแม้แต่บอกว่าเขาอิจฉาที่ผู้นำจีนมีอำนาจสั่งการได้ค่อนข้างจะเด็ดขาด แต่นั่นไม่ได้สกัดกั้นการที่ทรัมป์ประกาศสงครามการค้ากับจีนอย่างดุเดือด เพื่อรักษาฐานเสียงของตนในอเมริกา ทรัมป์ไม่ได้ยกย่องสีแต่เพียงคนเดียว เขาเคยแสดงความชื่นชมผู้นำที่ถูกวิจารณ์จากประเทศอื่นๆมากมาย เช่นคิมจองอึนของเกาหลีเหนือ วิกเตอร์ออร์บานของฮังการี และวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซีย แต่หากไบเดนชนะเลือกตั้งอีกครั้ง เขาก็อาจทำให้เกิดความต่อเนื่องและการคาดการณ์ได้ในระดับหนึ่ง อย่างน้อยไบเดนก็เคยพูดถึงการสร้างกลไกที่จะป้องกันไม่ให้การแข่งขันระหว่างสองมหาอำนาจกลายเป็นความขัดแย้งเกินเหตุ แต่ภายใต้การนำของทรัมป์ความสัมพันธวิภาคีของทั้งสองประเทศอาจมีปัญหาว่าจะมีความเสถียรเพียงใด มีความเป็นไปได้ว่าทรัมป์กับทำเนียบขาว สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอาจจะฟื้นกลับมาไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง แต่ในวิกฤตก็ย่อมมีโอกาส หากทรัมป์กลับทำเนียบขาวได้ และประกาศเลิกสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซีย ก็อาจเปิดโอกาสให้จีนเล่นบทผู้ไกล่เกลี่ยได้คึกคักขึ้น ตัวอย่างที่ผ่านมาสหรัฐถอนตัวจากข้อตกลงหุ้นส่วนภาคพื้นแปซิฟิกหรือ TPP ในปี 2017 ระหว่างที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี มาถึงวันนี้อเมริกาซึ่งมีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก จะไม่อยู่ในความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกที่ครอบคลุมและก้าวหน้า หรือ CPTPP ที่ต่อยอดจาก TPP จีนก็เสนอตัวเองเข้าไปสวมบทนี้แทน ต้องไม่ลืมว่าทรัมป์เคยกล่าวโทษปักกิ่งว่าโควิด -19 มาจากห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของจีน ทำให้จีนไม่พอใจมาตลอดในประเด็นนี้ สหรัฐจะต้องไม่ท้าทาย ใส่ร้าย หรือแม้แต่พยายามจะล้มล้างเส้นทางและระบบสังคมนิยมที่มีลักษณะเฉพาะของจีน รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ของจีนกล่าวไว้ และเสริมว่าสหรัฐจะต้องไม่พยายามขัดขวาง หรือขัดขวางกระบวนการพัฒนาของจีน หรือละเมิดอธิปไตยของรัฐจีน หรือทำลายบูรณภาพแห่งดินแดนของจีน โดยสิ่งสุดท้ายถูกมองว่าเป็นการเตือนอย่างปกปิดเกี่ยวกับไต้หวัน โดยในประเด็นไต้หวันไม่มีใครรู้ว่าทรัมป์จะเอาอย่างไรถ้ากลับเข้าทำเนียบขาว แต่ที่แน่ๆคือไบเดนจะยืนหยัดในการยืนเคียงข้างไต้หวันต่อไปค่อนข้างแน่นอน แต่ในท้ายที่สุดปักกิ่งก็รู้ว่าการเมืองสหรัฐจะเปลี่ยนไปตลอดทุก4 ปี จึงต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวไปตามกระแสการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งต้องถือว่าจีนได้บทเรียนมามากพอในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ว่าจะยืนหยัดในหลักการอย่างไร สหรัฐจึงจะเคารพในความเป็นมหาอำนาจหมายเลข2ไม่ว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปจะชื่ออะไรก็ตาม